เอาไหม
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มสามนะคะ มาจากม สี่ทับสิบห้า ค่ะ หนูเด็กนางสาววรินทร์เหลือล้นเลขที่ สิบสี่ ค่ะ
นางสาวรดาเครื่องทองที่สิบสามค่ะ
นายปฏิภาณ ภาชนะพูลเลขที่ห้าครับ
นางสาวลลิน จริยฐิติพงศ์เลขที่ สิบเอ็ด ค่ะ
นางสาวสุรัมภาวิเศษพงษ์เลขที่ยี่สิบสี่ค่ะ
ก่อนใช่ไหม จากที่กล่าวมาในใบงานนะครับ ก็คือเด็กนักเรียนนะครับ ต้องข้ามถนนด้วยตัวเองนะครับ โดยที่ไม่มีผู้ปกครองหรือมีครูนะครับ ก็เราเลยเลือกสิ่งประดิษฐ์ไฟจราจรนะครับ เพื่อที่จะให้เด็กนักเรียนนั้นสามารถข้ามถนนได้อย่างปลอดภัยและเลี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุทางถนนนะครับ
อุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ประดิษฐ์จะมีไม้ ไม้ไอติม กล่องแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ ไฟ แอล อี ดี สีเขียว เหลือง แดง ตัวต้านทาน ไดโอด สายไฟ ตัวหนีบสายไฟปากจระเข้ แล้วก็กาวสองหน้าค่ะ
เอ่อแล้วก็วิธีการใช้ใช้งานนะคะ อันนี้ก็คืออุปกรณ์ของเรานะคะ สายสีแดงก็คือสายไฟขั้วบวกนะคะ ที่ต่อแบบขนาน แล้วก็สายสีน้ำเงินก็คือสายไฟขั้วลบที่ต่อกับตะขอเหล็กนะคะ เอ่อเราจะทำให้สายเอ่อให้ไฟติดก็ต่อเมื่อเราใช้ที่หนีบปากจระเข้นะคะ หนีบไปกับตะขอ อย่างนี้ไฟสัญญาณจราจรก็จะติดอย่างนี้นะคะ เหมือนกับทุกสีเลย <laughs> ประมาณนี้ค่ะ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
ความรู้สึกที่ได้เรียนวิชานี้นะคะ ก็คือวิชานี้ได้ลงมือปฏิบัติจริง ได้เห็นวิธีทำจริง แล้วก็ได้รวบรวมได้แนวคิดได้แบบมีความสามัคคีจากงานกลุ่มนะคะ แล้วก็คุณครูเป็นคนที่สอนเข้าใจมากค่ะ ทุกเนื้อหาทุกหน่วยเลยค่ะ แล้วก็มีการจัดการงานอย่างชัดเจน เช่นที่ครูให้เราส่งงานในไทยดิจิตอลนะคะมันเป็นการที่ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องสับสนเวลาจะไปส่งงานหรือว่าจะทำอะไร แล้วก็ส่งงานได้ง่ายด้วยค่ะ แล้วก็ได้นำไปใช้ในชีวิตจริงด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เพิ่มเติมข้อความคิดเห็นนะคะก็คือเอ่อทำให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับด้านเทคโนโลยีการใช้วงจรนะคะ ตอนนี้ก็ได้ทำเกี่ยวกับไฟจราจรก็เลยทำให้รู้สึกว่าเอ่อการทำงานร่วมกับคนอื่น แล้วก็การนึกถึงคนอื่นเป็นยังไงนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อีกก็พักเสียง